สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูบรรยากาศที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ คลิปที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นบรรยากาศของวันเสาร์ค่ะ ซึ่งทุกวันเสาร์นะคะ ก็จะมีตลาดปล่อยมันค่ะ ก็จะมีแผงร้านอาหารมาตั้งขายกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ด้วยนะคะ เราก็จะไปซื้อส้มตำมากินกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเลยค่ะ ก็คือคนมาเยอะมาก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 เลยค่ะ เราก็จะสั่งส้มตำนะคะ ก็คือคิวเยอะมากเลยค่ะ ก็คือร้านนี้เป็นร้านโปรดเลยนะคะ เวลาที่มาที่นี่นะคะ ก็ปกติที่ไม่ใช่วันเสาร์นะคะ แกก็จะไปตั้งขายที่ตรงหน้า ลานพญานาคค่ะ แต่ทุกวันเสาร์ก็จะมีร้านมาขายอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะมีหลากหลายร้านให้เลือกกันเลยนะคะ ระหว่างที่คิดจะกินเมนูอื่นก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ
ตอน ยังดูจึงเรียกฉันเธอ ตอนนี้ยังพอทนใจ ที่สิ่งที่ได้เจอ
ระหว่างที่ยืนดูดนตรีสดนะคะ ก็นึกได้ว่าอยากกินหมูสเต็กค่ะ ก็เลยพากันจะไปซื้อหมูสเต็กกันนะคะ เราก็สั่งเป็นชุดเล็ก 60 บาทค่ะ แต่ละร้านเราก็สามารถบอกเขาได้นะคะว่าเราจะนั่งกินนี่นะคะ เขาก็จะใส่ถาดมานะคะ ก็จะต่างกับสั่งกลับบ้านค่ะ แต่ว่าส้มตำเราลืมบอกร้านนะคะ ว่าเราจะนั่งกินนี่ค่ะ ก็เลยขอถาดมานะคะ ขอได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะมากิน มันกินยังไง
เนี่ยเราจิ้มผัก
ฮะ
จิ้มผักด้วย
จิ้มผัก ไม่จิ้มได้ไหม
จิ้มผัก
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะแล้วเราจะไปพา
ก็คือในคลิปนะคะ ก็คือเจออีกร้านหนึ่งที่เป็นหมูสเต็กเหมือนกันค่ะ แต่ชุดละ 50 ค่ะ
แล้วเราจะพาไป ตรงพญานาคนะคะ ไปดูกันเลย
ก็ขับออกมาจากที่เดิมแป๊บเดียวนะคะ ก็ถึงแล้วหรือว่าจะเดินมาก็ได้นะคะ เพราะว่า มันอยู่ติดๆกันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน ลานวัฒนธรรมเบิ่งเวียงจันทน์ โอเค อันนี้คือ เพื่อนในห้องเรียน นะคะ สวัสดีอาจารย์เร็ว
สวัสดีครับ
อาจารย์อะไรอาจารย์เสกสรรนะ ยิ้ม
สวัสดีครับ
อาจารย์เสกสรร
สวัสดีครับ อาจารย์เสกสรร
แกชื่อเสกสิน นี่นะคะ แล้วก็จะให้ดู อันนี้เป็นศิลาจารึก อันนี้เป็นพญานาค รูปปั้นพญานาค มันยังอ่านให้ไหม เดี๋ยวเราจะพาไปกิน อะไรก็ไม่รู้ มาดูกันเลยค่ะ เราจะเดินไป
รถไปพี่ ออกไหม
ไป
เอ้า เดินไปเอาติ
เออ
ขี่รถนะไกลเกิน
โอเค ขี่รถก็ได้ คือเราแค่พามาดูเฉยๆนะ
เฮ้ย
นี่นะคะ อันนี้คือคนเยอะมาก วันนี้วันเสาร์ ไม่รู้ว่าลมมันจะต้านไหม แต่ว่าเราก็ต้าน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะคะ แต่ว่ามันยังไปไม่ได้ ยังบำรุงอยู่ โอเคไปค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นนี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้
ฮัลโหล
สู้
78 บาทค่ะ
เอาพี่ก็ถ่ายรูปไปให้แม่ดู
เออไหนอ่ะ
เราก็สั่งไป2ถ้วยนะคะ เป็น39กับ49ค่ะ เราจะให้น้องกินด้วยถ้วยหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นนมสดแล้วก็ชาเย็นนะคะ มี2รสให้เลือกค่ะ ก็สั่งเป็นชาเย็นไปค่ะ อันนี้ก็ถึงตอนที่ ถามนะคะ ก็39ได้ใส่ได้3อย่างค่ะ ส่วน49ใส่ได้4อย่างนะคะ
เอาหวานไหม
หวานไหม
หวานครับ
หวานไหม
หวาน
หวานนะ หวานทั้งสองถ้วยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ